เราอยากให้วันนี้ก็อยู่กับ Ployiing กันอีกเช่นเคยนะคะ ก็อยู่ดีๆก็ติดแท็กพี่ทูเฉยเลย ก็เพิ่งเห็นนะฮะว่าพี่ทูเขา ตั้ง แท็กขึ้นมา จะโดนทั้งหมด3คนใช่ไหม ปรากฏว่ามีเราในหนึ่งในนั้น บางคนอาจจะไม่เห็นภาพนะ
อายุ
ก็
20 ก็คือบริจาคไม่ต่ำกว่า 20 บาทนะครับ เข้าไปในบัญชีนั้นเลยนะครับ คนแรกเลยที่ผมจะแท็กนั่นก็คือน้องพลอยนะครับผมน้องพลอยบอก
<laughs> โลโก้ชัดเจนว่า
เห็นแวบๆว่าไม่มีอะไรทำในเซิร์ฟนะ
ก็นะคะก็อย่างที่เห็นไปว่าพี่ทูเขาแท็กมาก็คือคำถามแรกถ้าเกิดว่าลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยคุณจะตั้งชื่อพรรคตัวเองว่าอะไรซึ่งแน่นอนอย่างเราแล้วพรรคเพื่อนนอน ทุกคนคงไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้ เพราะเนื่องจาก การนอนนั่นเอง นะฮะ ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เนาะ แล้วคือคำถามที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยอยากได้เบอร์พรรคเบอร์เป็นเบอร์อะไรก็คือเราแบบอยากได้เป็นเบอร์02คือถามว่าเบอร์02เนี่ยมันทำไมหรอเบอร์2เพราะว่าเบอร์2เนี่ยมันเป็นวันเกิดของเราแล้วก็มันเป็นก็เอาง่ายๆอ่ะมันเป็นวันเกิดแล้วคือเนื่องจากมันเป็นเลขแบบเลขคู่แล้วคือเลข2เลขมันน้อยดีแล้วเราไม่มั่นใจพอ <laughs> จะเป็นอันดับหนึ่ง แล้วเรานะ เฮ้ยเรามั่นใจอันดับ2ไม่ใช่อันดับ2เลข2โอ้เมาเลยเนี่ยพลอยเป็นไรใครมาทำอะไรบึ้มแถวนี้ป่าวะหรือว่าฟ้าผ่าไฟไหม้ ช่างมันเฮ้ยบอกไว้เลยเลข2ไปอันดับ2นะจ๊ะเลือกได้พักเพื่อนนอนนอนตลอดทั้งวันแน่ไม่เหลือ น่าภูมิใจป่าวะ ไม่น่าภูมิใจเนาะ เขาบอกว่าจงบอกนโยบายแบบนโยบายพรรคมาแต่ละ มาพรรคมา1ข้อแล้วก็เหตุผลที่จะให้ทุกคน เมา อ่ะเอาใหม่จงบอกนโยบายของพรรคข้อ3ใช่ไหม นี่เราจะบอกเลยก็คือ เราจะให้ทุกคนได้นอนนะฮะ ทุกคนจะเกิดการพักผ่อนที่เพียงพอแน่นอนถ้าคุณหลับไม่ถึง8ชั่วโมงไม่ต้องไปทำงาน ง่ายๆ easy ได้เหรอวะ โอ้ม้านี่ม้าอยู่ในน้ำจริงๆวะ นะฮะแล้วก็ข้อ4ให้เลือก caster 2คนมาเป็นรองหัวหน้าพรรคใช่ไหม เขาเรียกว่ารองหัวหน้าพรรคปะวะ รองละมั้ง โอ้ยเมา ก็คือเดี๋ยวอยากจะให้ใครนะ อยากจะให้มาโซมาเป็นซึ่งไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงหรือเปล่าต้องรอดูอีกทีนึงอยากจะให้มาโซเป็นรองหัวหน้าพรรคของเรานะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเกิดการรวมตัวกันระหว่างสองคนนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็น่าจะ เรื่องใหญ่อยู่เนาะ คิดดูสภาพอะระหว่างพลอยและมาโซเกิดการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งเพื่อที่จะตั้งพรรคเพื่อนอนนะฮะ บอกเลยนอนเกิน8ชั่วโมงก็ได้ไม่เป็นไร8ชั่วโมงนี่ไม่ขั้นต่ำ <laughs> ไม่ว่าเขาบอกว่านอนมากไม่ดี ไม่เป็นไรเราคือพักเพื่อนอน ก็คือเหตุผลที่เลือกมาโซเนี่ยเพราะว่า เวลาเราร่วมงานกันทีนึงเนี่ยคือเป็น เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วแบบมีความสุขอะแบบทำนู่นทำนี่แล้วแบบมีความสุขกันดีอะสามารถแบบคุยนู่นนี่นั่นด้วยกันได้อะไรเงี้ย แล้วก็สบายใจโอ้โหบอกเลยว่ามีเธอสบายใจมากมาเซาไอ้โทษ ไม่ เราไม่ได้อะไรขนาดนั้น <laughs> โอเค ซึ่งมาโซเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์วางแผนได้อะ มันคนที่ <laughs> คิดได้อะ แต่ได้ทำนี่น่าจะทำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เพราะบางทีก็จะมีลนๆบ้างเงี้ยเนื่องจากความตื่นเต้น มั้ง แล้วแต่ช่วงจังหวะและเวลา นะฮะ ซึ่ง แล้วก็เขาเป็นคนที่เก่งเรื่องเรียน เป็นคนที่เก่งมากกว่าเราอะ เก่งมากกว่าเราอะ เก่งมากกว่าเขาอะไอตัวเจ้าของช่องเนี่ย ไม่น่าเลยเนาะ นะฮะ คือเขาเป็นคนที่คิดเก่งเรียนเก่งมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ด้วยกันกับคนอื่นแล้วก็คุยด้วยกัน friendly สบายใจแล้วก็รองพรรคคนที่สองก็คือถามว่าใคร แน่นอน ถ้าพูดถึงคนที่แบบวางแผนการใช้ชีวิตได้แล้วก็ วางแผนแบบพวกการใช้เงินได้เนี่ยยกให้เลยมีเงี้ย ซึ่งแน่นอนมันเป็นคนที่คิดคอนเทนต์เก่งคิดคอนเทนต์ได้อยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่ามันทำไหมแล้วแต่มัน คือมันเป็นคนที่ทำงานมันทำงานได้อะ แต่บางทีมันก็ ได้นิดนึง แต่มันเป็นคนทำงานได้มากกว่าเราอะมากกว่าเขาอะมากกว่าไอ้ตัวเจ้าของช่องเนี่ย อีกแหละใช้คำนี้อีกแหละ นั่นแหละ คือมันคิดได้มันคิดเป็นคือมันเป็นคนที่วางแผนทำโน่นทำนี่ได้แก้สถานการณ์ได้ดีอย่างเช่นเวลาในยามที่มันไม่ลงคลิปซึ่งบางทีมันก็อาจจะ มันคิดได้นะบางทีมันก็แบบอารมณ์แบบเหมือนโฆษณากด skip แม่ง อะไรเงี้ย ถ้าใครนึกภาพออกขึ้นมาปุ๊บอ่ะ skip แล้วกันเนาะ อะไรเงี้ย มันก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละ คือถึงมันจะบ้าบอนะเว้ยแต่มัน นะ แหละ คือด้านดีมันก็มีด้านไม่ดีมันก็มี รวมๆกันไป แอบเผาเดี๋ยวแม่งก็ดูคลิปนี่หว่าลืมไปโทษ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 อย่าเพิ่งมาจองล้างจองผลาญนะมั้ย <laughs> อย่านะอย่านะ ทั้งคู่เลยไม่ได้เผาไม่ได้เผาไม่ได้เผาเลยไม่รู้หรอกไม่ได้ฟังอยู่ไม่รู้หรอก นะฮะ คือบางทีมันคิดไวนะเรื่องคิดเงินซึ่งเราตามไม่ทัน งงไหม คือเราอะอยากจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ซึ่งเรายังนั่งเอ๋ออยู่เลยแบบเอ๊ะถ้าเราซื้ออันนี้ตังค์เราจะพอปะวะ หันไปมอง ปึ๊บ ถามว่า ถ้าเห็นอะมันคงจะหยิบไปแล้วอะ หยิบแบบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บภายใน1 วิอะ เห็นว่าเขาปุ๊บโอเคมีตังค์กลับบ้านแน่นอน ได้ปะวะอย่างนี้ได้ไหม ได้เนาะ ได้แหละ แต่เอาตรงนะใครหลายๆคนก็เก่งนะเว้ยคือเก่งกัน ในแบบคนละแบบอะแต่ส่วนใหญ่เราอยากจะแบบเอาพวกวางแผนการนู่นนี่นั่นมากกว่า เพราะเนื่องจากมันเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดที่สุดและเวลาคนเราที่มันไม่ถนัดอะไรสักอย่างอะมันต้องหาสิ่งที่มาทดแทนกันใช่ปะ เออนั่นแหละ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม <laughs> พูดเหมือนดูดีนะแต่จริงๆเรามันก็ทำไม่เป็นนั่นแหละเราถึงบอกไงว่าเออเนี่ยถ้ามีอย่างเงี้ยมันน่าจะดี ซึ่งเรื่องกฎเกณฑ์การอันเนี้ยที่พี่ทูเขาบอกว่าให้ทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ตรงลิงก์ใต้ด้านล่างว่าเรื่องที่การบริจาค แบบ Run for AED เนี่ยคือ กับสภากาชาดไทยใช่ไหมใช่ไหม ลืมแล้วอ่ะนี่จำมานะแล้วเขาบอกว่าต้องบริจาคโดยไม่ต่ำแบบเงินอ่ะไม่ต่ำกว่าอายุตัวเองตามเลขแล้วก็มันจะมีเลขบัญชีให้อยู่ตรงด้านล่าง เออ ไม่อะต้องใส่ปะวะเดี๋ยวไปถามพี่ดูคงต้องใส่แหละบ้าบอไปแท็กชาวบ้านเขาก็ต้องใส่ใช่ไหมซึ่งคนแรกเลยที่เราจะแท็กอาร์มเว้ย เอออาร์ม นายโดนแล้วนะ นายต้องทำนะ <laughs> ถ้าไม่รู้อะไรเนี่ย ให้ไปถามพี่ทูเอา เพราะว่าเนื่องจากเราไม่รู้รายละเอียดมาก พี่ทูเขา ให้ เขาเรียกว่าไงเขาแท็กมา มันก็เลยไม่ค่อยรู้รายละเอียดมาก แล้วก็คนที่สองเลย ลุงเบส อ่ะ ลุงต้องทำนะ ลุง หรือเปล่า ถ้าลุงไม่ทำเนี่ย ลุงก็ต้องบริจาค อาเหมือนกัน ถ้าอาไม่ทำอาก็ต้องบริจาค โอเค แล้วคนถัดมา เราจะให้คนที่อยู่เป็นรองพรรคเราเนี่ยแหละ ซึ่งมีนามว่ามี ไอปอนปันน่ะ ไอคนที่ชื่อช่องว่าปอนปันนั่นแหละ อ่ะ ไล่นะ มีอาร์มคลัสเตอร์ แล้วก็มีลุงเบสซิกเดี๋ยว Stevekung แล้วก็มีเงะชื่อช่องว่าปอนปัน เราแท็กอะทำด้วยนะ ถ้าไม่ทำก็บริจาคนะ <laughs> ก็นั่นแหละ โอเค ไว้เจอกันระหว่างช่อง อ่ะ ไว้เจอกันกับ2ช่องนี้3ช่องนี้ดิ ที่เราแท็ก โอเค น้องๆอย่าลืมไปบอก3ช่องนี้ด้วย โอเคนะ โอเคนะ อย่าลืมนะ ลืมบอกแท็กต่อไปอีก3คนด้วย อีโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ฟังทันไหม ถ้าฟังไม่ทัน กด speed เป็น 0.5 เอา โอเค บ๊ายบายครับ